โอเคครับผม
Okay.
คลิปนี้นะครับทุกคน ผมก็อยู่ใน WarZ Server MAXZ นะครับทุกคน ซึ่ง WarZ Serve นี้นะครับ WarZ MAXZ เป็นอีกหนึ่งเซิร์ฟนะครับที่เพิ่งเปิดใหม่ได้ไม่นานนี้ และเซิร์ฟนี้นะครับก็เป็นแนวของ rare โคโลนะครับทุกคน ซึ่งบอกเลยว่าวันนี้ผมจะมาเล่นกิจกรรมสุดพิเศษให้ด้วย
Okay.
เพราะว่าตอนนี้เขากำลังจัดกิจกรรมอยู่ เพราะนั่นคือผมขออนุญาตรีบเปิดคลิป และไปลุยกิจกรรมดีกว่า แต่อย่างแรกนะครับก่อนจะไปดูของกัน อย่าลืมนะครับ เข้าลิงก์กลุ่ม WarZ MAXZ แปดแปดนะครับ ชื่อกลุ่มนี้แหละถูกต้องแล้วนะฮะ ก็เข้าลิงก์กลุ่มนี้มาใต้คลิปนะครับ เพื่อมาโหลดมาเล่นฟรีกันได้หรือว่าใครยังไม่ว่างโหลด <laughs> เฮ้ยเสียงเหนื่อยไปทำไมอะเออใครยังไม่ว่างโหลดหรือว่างเล่นนะครับ ก็ลองเข้ากลุ่มมาอ่านนู่นนี่นั่นดูคอมมงคอมมูลต่างๆก็ได้ครับทุกคนว่าถูกใจแบบว่าเฮ้ยว่างอยากเล่นค่อยมาลองโหลดเล่นนะครับทุกคนยังไงก็ลิงก์กลุ่มแปะไว้ให้ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมเข้ามากันด้วย โอเค ไม่รอช้านะครับ ไปดูของดีกว่าว่าในเซิร์ฟนี้มีของยังไงประมาณไหนบ้างนะครับ
Okay.
อย่างแรกนะครับทุกคนตามในภาพนี้ทุกคนก็คือแบบว่ารายละเอียดของบอสนะครับเห็นไหมครับว่าบอสเนี่ยเกิดทุกๆสี่ชั่วโมงนะฮะนี่คือเป็นบอสใหญ่บอส mega นะฮะจุดเกิดล็อกกี้ก็เห็นไหมครับว่ามันบอกรายละเอียดว่าบอสเกิดตอนไหนแล้วก็ของมีอะไรบ้างไว้ชัดเจนนะครับทุกคนก็ลองดูแล้วกันนะครับส่วนบอสชมพูเกิดทุกสิบนาทีอันนี้คือรายละเอียดบอสนะถัดมานะครับทุกคนเป็น rank table นะครับคือตาราง rank นั่นเองก็ไม่มีอะไรมากทุกคนแค่ตาราง rank ทั่วไป ถัดมานะครับทุกคนจะเป็นของเนี่ยฮะทุกคนผู้เล่นใหม่รับฟรีนะครับคือสมัครใหม่ปุ๊บเนี่ยแจกทั้งหมดในภาพนี้ฟรีแล้วก็มีอธิบายเพิ่มเติมว่าของในเซิร์ฟเนี่ยมีอะไรยังไงบ้างในการฟาร์มคือคนฟาร์มแบบไหนดีแบบไหน
Okay.
drop อะไร drop ไปยังไงก็นี่แหละครับทุกคนอย่างที่บอกว่ากลุ่มเนี้ยเขามีทุกอย่างพร้อมคนดูก็เข้ามาอ่านเองได้ในกลุ่มนะครับทุกคนภาพพวกนี้นะถัดมานะฮะเป็นของอัปเกรด วี พี ก็เป็นสามารถอัพได้นะครับในการฟาร์มหาบัตร วี พี มาแลกนะครับทุกคนและบัตรเนี้ยก็ได้จากกล่อง วี พี Box นะครับได้จากการเติมและการฟาร์มเลยนะครับอย่างที่บอกว่าสายฟรีก็สามารถฟาร์มเพื่ออัปเกรด วี พี ของคุณเองได้นะครับ และถัดมานะครับก็จะเป็นแบบว่า rate ในการเติมนะครับทุกคนก็เห็นไหมครับว่าราคาตามในภาพนี้เลยห้าสิบบาทได้ห้าร้อย จี ซี แล้วก็ หนึ่งพัน จี ซี ถ้าคูณสองนะครับเป็น rate ก็คือเขาบอกหมดเลยว่าทั้ง rate ธรรมดากับ rate เติมคูณสองคือยังไงบ้างนะครับทุกคนก็จริงๆคือ <laughs> rate ธรรมดาคูณสองเนี่ยคนน่าจะรู้อยู่แล้วแหละว่าเออมันแค่คูณสองเข้าไปนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับ rate เติมนะฮะที่เหลือก็จะเป็นแบบว่ารับซื้อไอเทม rare นะครับทุกคนอันนี้ก็คือไอเทมที่แบบว่าเหมือนทางเซิร์ฟเนี่ยน่าจะรับซื้อนะครับราคาแอดมินขายง่ายได้ไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ราคาก็ประมาณในภาพนี้นะครับถ้าใครฟาร์มได้ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ก็สามารถเปิดหน้านี้เพื่อเทียบดูราคาได้เลยครับว่าเฮ้ยขายได้เท่าไหร่ดีนะครับทุกคนอันนี้คือราคาขั้นต่ำนะจริงๆคือสามารถขายแพงกว่านี้ก็ได้นะครับแต่นี่คือราคาขั้นต่ำที่เขาขายกันนะฮะและสุดท้ายนะครับกิจกรรม King of Survival นะครับก็คือกิจกรรมฟาร์มเพื่อรับปืนสุด rare นะฮะเฉพาะคนที่คู่ควรก็คือรับเป็นปืนไซนี้นะครับทุกคน วี เอส ไฟฟ้านะครับทุกคนเพียงแค่สามอันดับแรกของเซิร์ฟนะครับที่แบบว่าฟาร์มได้เยอะที่สุดนะครับทุกคนรับไอเทมสุดหายากก็คือ วี เอส ไฟฟ้าหรือชื่อเต็มคือ วี เอส สุด โอ พี นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับของต่างในเซิร์ฟนี้นะครับทุกคนก็อย่างที่บอกไปแล้วว่า มันก็มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายจริงๆเลยทุกคนเข้ามาดูกันก่อนได้นะครับทุกคนลิงก์กลุ่มใต้คลิปไว้ถูกใจไหนยังไงก็ค่อยโหลดมาทีหลังก็ได้นะครับทุกคนหรือว่าก็เข้ามาโหลดมาเล่นกันฟรีๆได้เลยครับทุกคนโอเคประมาณนี้นะครับ โอเคครับทุกคนอันนี้ก็คือลงมาในเซิร์ฟนะครับทุกคนบอกเลยว่าตอนเนี้ยผมมาเล่นกิจกรรมนะครับทุกคนเดี๋ยวขอก่อนนิดนึงโอ้โหถือว่าเซิร์ฟทำมาสวยนะเพราะว่ามีระบุชัดเจนว่า Protect เหลือกี่วินะครับผมชอบที่ว่าตรงนี้แหละเออคือเขียนบอกชัดไปเลยว่า Protect เหลือเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวเราปรับเวลาดีว่าสามารถปรับเวลาได้หรือเปล่านะครับทุกคนโอเคเวลาปรับได้นะฮะใช่ไหมทุกคนเราลองอีกทีเมื่อกี้ผมพิมพ์ไม่ครบนะแต่มันขึ้นมาให้แล้วอะ ได้แหละทุกคนนะโอเคอย่างนึงคือกิจกรรมนะครับเห็นไหมว่าซูเปอร์บอสนะครับวันนี้เวลาหนึ่งทุ่มก็คือกิจกรรมนี้เองทุกคนแล้วก็เห็นไหมว่ามันเป็นห้องพิเศษคือห้องนี้นะครับ Mega Boss ทุกคนบอกเลยว่าผมมาแล้วกิจกรรมนี้ผมไม่รู้ว่ากิจกรรมเนี้ยมันคืออะไรนะเพราะว่าเขาเขียนแค่เนี้ยเออแต่ที่รู้คิดว่าน่าจะต้องเป็นการแบบยิงชิงชังแค่ฆ่ากันเองอ่ะเออคือแบบเดินมาไม่เป็นมิตรละยิงกันเองนะครับ แต่บอสเยอะไปป่ะตอนนี้เป็นน้อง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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวบอสเพิ่งมาปิดไม่มีดอกบอสอะแต่ผมคอนโอ้โหโอ้โหกระสุนกูน้อยไปไม่ได้เอามายิงบอสผมไม่คิดว่าจะขนาดนี้นะฮะ ผมว่าถ้าจะเอาจริงอะไม่น่าพอนะครับผมไม่รู้กิจกรรมนี้คืออะไรแต่ที่บอกว่าบอสเต็ม map อะคือเท่าที่เห็นคือเขาเสกบอสเต็ม map นะครับทุกคนเดี๋ยวลองดีได้กลุ่มนี้อะเย้ยกระสุนไม่พอว่ะต้องซื้อไว้แล้วคือเงินผมจะหมดเลยทุกคนดอลลาร์ทีซีไม่เหลือนะครับทุกคนโอ้โห สองร้อยตัวนะครับก็คือเสกบอสสองร้อยตัวว่างั้น แต่ไม่มีบอส mega เนาะถ้าบอส mega นี่ไม่น่าไหวนะโอเคก็คือสุดกิจกรรมนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่แบบว่าแจกบอสชมพูทั้งหมดประมาณอ่าเขาเรียกว่าไงทุกคน สองร้อยตัวนะครับตอนนี้ไม่รู้หลุดกี่ตัวละแต่คือผมคิดว่า ลองยิงยิงไม่ตายลองทดสอบก่อน อุ้ยแต่บอสนี่คล้ายๆอ้วนสีครับทุกคนคล้ายๆ เราจะใช้ซอฟตัวเดียวกันแต่ ยู ไอ หน้าเซิร์ฟนี้สวยมากนะผมชอบมากความแปลกใหม่บอสตีเข้าวะโอ้โอ้ขอโทษขอโทษ
Okay.
ขอโทษนึกว่าไม่เข้าโทษขอโทษ บอสพ่อบอสแม่มึงตีสองทีตาย เลยเชื่อ ไอเราคิดว่าบางๆจางๆ แจ๊ะ โอ้โห นี่แล้วคือ โอ้ตายตายแย่นะครับขอจะขอใหม่ไปนึงเสียฟรีโอ้โหแล้วบอกเลยผมเจอโคตรหนักคือบอสมันแรงเกินนะครับแม่งใครจะคิด แล้วแอดให้ผมมาผมก็คิดว่าแปดศูนย์เอามายิงคนละมั้งกิจกรรมนี้อย่างที่บอกว่ายิงบอสแต่ไม่คิดว่าบอสจะขาดดีนะครับไอ้ห่าไอ้คิดว่าคิดขนาดนี้คือไม่ใช่ว่าบอสจะเยอะนะไม่คิดว่าจะแรงขนาดนี้อ่ะตอนนี้ขาดทุนแล้วนะครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหยิงยับนะครับเอาปืนกลมาดีกว่าคราวนี้ผมเปลี่ยนจากแปดศูนย์เป็นเจ็ดศูนย์มาแล้วทุกคนเพราะว่า พ่อมึงอะไรวะน่ะกูเจออะไร เจออะไร what the fuck bro โอ้บักกอล ทุกที่ทั่วไทย โอ้โหข้างล่างมีบอส ข้างหลังมีคน กูจะเอาอะไรกับมึงดีวะพวกมึงเนี่ยเต็มไปหมด โอ้โห ผมจะไม่ยิงปืนเด็ดขาดตอนนี้คือยิงไปคือตายนะฮะ ตอนนี้บอสไล่คนอยู่ ไล่กูเนี่ย กูว่านะกิจกรรมนะปัญหาแล้วไม่ใช่บอสแล้วล่ะ มันไม่ใช่คนแล้วล่ะ คือบอสเว้ยไอ้เหี้ยถ้าชนะบอสได้มึงต้องหาผมบักยิงผีกูเข้าใจอุปสรรคละเพราะแล้วคือผมว่าผมไม่เล่นแปดศูนย์แล้วนะผมเล่นแค่นี้พอแล้วก็เดี๋ยวผมจะพยายามไหลไปบ้านข่าวดูว่าเซตที่ผมเอามาเนี่ยมีใครล่าไปหรือยังนะครับโอ้โห protect จัดโคตรแบบ protect หมดเลยวะ ยา เขาได้คืนมาละแจ่มเลยอะ ก็แจ่มอะ ก็จะคำว่าแจ่มอะ ไม่รอดนะเซตกูปิว ปิวว่อนโอ้โห คุย คุยหมา อันนี้อันนี้อันนี้กู เล่นปืนซิกปืนซิกไหนอะซิกมันไหนปะ ไม่ตายเพราะว่าก็ตายเพราะผีอะเอาตายเพราะคนนะ น้ำวิ่งหมดตาย โอ้โห ชีวิต ผมไหวทุกคนแปดศูนย์แม่งเลยแล้วกันนะครับทั้งแม่มาแล้วบอสกูไม่ยิงละยิงแต่คนนี่ว่ะแต่เราเสียดีไม่เท่าไหร่แต่คือผมก็อยู่ตรงบอสนั่นแหละนะครับแล้วน้ำวิ่งก็ไม่พอสัตว์ มา stamina ด้วยอันเนี้ยอันเนี้ยบอก stamina ด้วยกูบอกแค่แหละ มึงไม่ตายมึงก็เจอกูอะแค่แหละ กูบาบูโดยเฉพาะนะครับ จะอะไรกูไหมเอาดิ แต่มันเป็นปืนกลนะผมเป็นปืนนี้ว่ะ ไม่ต้องจ้องไม่ต้องจ้อง ปืนแม่งโคตรรัวเลยซัด ก็แปลกนะ มันแต่มันพวกกันมันยิงผมนะจะบอกว่ามันแปลกแล้วยิงในผมนะมันพวกกันปะ โอเค มา ใครบอกไอ้เตรียมยิงบอสกูบอกเลยไม่มีความว่าสันติถ้ายิงบอสอะถ้าจุดที่ดีผมว่าเป็นโพสนะถ้าไม่ได้เข้าโพสจะยิงบอสยังไงหมดวะจะเล่นขอบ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 แม่งก็ยืนไม่ได้ดูดิ ยืนไปมันก็โดนซัดอะเห็นปะล่ะบอกเลยว่าแม่งไม่ใช่จะยิงบอสละยิงคนนี่แหละไอสัตว์มันมันมา หลายคนหลายคนหลายคน ไม่สู้อีฟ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 ขออีฟครับไปรุ่น ตอนนี้เราต้นไม้ครับเพราะว่ามันหลายคนนะฮะ ผมว่าคิดผิดแล้วไปศูนย์ไปเล่นเนี่ยไม่น่าไหวอยู่ดีว่ะผมคิดว่านะ มันหลายคนเกิน ต้องรอมันมาชาร์จผมแล้วคิดว่ามันฉลาดแต่มันไม่มาชาร์จผมนะเพราะมันรู้ว่าปืนเราแค่ลูกซองไง แล้วปืนกลอื่นผมก็ไม่มีไงผมจะมีเป็นเซตแปดศูนย์เซตโปรโมชั่นแล้วก็มีเป็นลูกซองกับปืนสไนอีกอันหนึ่งอ่ะซึ่งสไนผมไม่ได้เอามาเพราะว่ามันเล่นลำบากไงเผื่อเจอระยะใกล้ ไม่รู้มันตรงหรือเปล่าเนี่ย แต่ดูทรงแล้วเป็น วี เอส นะครับน่าจะยิงรัวได้อยู่แต่ผมไม่ได้เอามาเพราะว่าผมไม่ได้กดแม็กมันมาแล้วดู ยู ซี ดอลลาร์ผมดิเนี่ยเหลือแค่นี้นะครับ ทำพี่อะไรได้อะ ไปชาร์จมันจะรอดปะวะเนี่ยถึงบอกกิจกรรม <laughs> ใครเขายิงบอสกันถ้าทำเลไม่ดีจริงอ่ะผมว่าดีสุดก็จะเป็นโพสอ่ะ ส่วนขอบวงแม่งก็ เมดวิ เมดกูเหรอแปดศูนย์แตก อันนี้คือแบบว่ามันไม่ถึงว่าขนาดนั้นนะเพราะว่าแปดศูนย์นี่คือโดน ตัวเซตอื่นก็เกือบตายแตกหมดไปดิอิ่มอิ่มกับพวกมึงไงแหละมามาไม่รู้อิ่มกับใครกูอิ่มพวกมึงไงแหละมา มา มาสัตว์สัตว์สัตว์ใจเว้ย แต่กูแค้นมานาน แต่คือเขาเล่นปืนกลส่วนใหญ่กลแม่งโกงแต่คืออย่างที่บอกว่าเราได้เปรียบระยะไกลนะฮะ เจอกูนะกูเก็บของก่อนนะเดี๋ยวกูไปนะ เพราะว่าเก็บของหมดตายก่อนไม่ป่าไปนู้นนะ กูหลักมาไม่ได้ยินเสียงดิเพราะเซิร์ฟนี้คือดูทรงแล้วแนวแนวมันไม่ เนี่ยเห็นปะเห็นปะเห็นปะมาแล้วนะมาละ ไปดีกว่า ไปดีกว่าหาที่ดีดีกว่าทุกคน เอาแม่งแค้นเล่นๆเพราะว่ามันยิงผมยิงผมไม่ได้ไงแล้วหาของไม่เจอด้วยประเด็นอะ สะสมแตกเพียบอะบอกเลย เอาอันนั้นมันของล่อตีนไปละกันแล้วผมมีของใหม่จากพวกมันละอะแกะกล่องไอ้สัตว์ ถึงเวลานี้กูได้ทีนิดไง ไปทุกคนดูว่าจะรอดไหมนะครับ <laughs> หวานเจี๊ยบ ถือว่าคุ้มนะแล้วเสียไปหนึ่งเซตเราได้คืนมาหลายเซตนะครับแต่ที่สำคัญคืออย่างที่บอกว่าผมเนี่ยก็ สะใจด้วยแหละไม่ใช่หรอกแม่งไอ้บอสเวน มาเก็บของกันนะครับทุกคน อ่าเก็บของมันไม่ได้ต้องเข้าต้องเข้าไปโซนก่อนนะครับเพราะเออผมก็ลืมบอกว่าเมื่อกี้ตอนที่ผมตายแล้วผมไม่เกิดอ่ะผมหลุดออกมาหน้าเซิร์ฟอ่ะผมไม่ได้ออกมานะเพราะว่ามันหลุดเองผมจัดของลงไปไม่ได้นะครับคือถ้าหลุดมาเนี่ยเราต้องเข้าไป safe zone นะครับเพื่อที่จัดของเก็บหรือไม่ก็จัดของมาใหม่เพราะว่ามันไม่ลิงก์กับคลังตลอดเวลามันต้องอยู่ใน safe อ่ะงงไหมนอกจากว่าเราจะตายเกิดอ่ะเราจะมีของในคลังให้นะครับ โหแล้วนี่เกิด แล้วคือเอาของเก็บยังไงอะฮะพี่น้อง มันมี safe zone วายายพิกัดระเบิดพิกัดอ่า พรีเมียมดอลลาร์ชำระ ไอ้ยาทุกคนอย่างที่ว่านะครับมันเป็นแนวโคโลจริงอ่ะไม่มี safe zone นะครับทุกคนผมก็ต้องไปหาวิธีลงไปให้ถึง safe zone เพื่อจะเก็บของให้ได้นะครับซึ่งอ่ะอันนี้คือระบบย้ายจุดนะครับใช้ดอลลาร์ที่บอกว่าไม่แพงหรอกครับดอลลาร์มีราคาเพราะว่ามันมันน่าจะมีราคาเพราะว่ามันแพงจริงอะทุกคนโอเคผมขอย้ายเมืองมาร็อกกี้แล้วกันนะครับแล้วก็ไปเก็บของก่อนแล้วค่อยทำการย้ายไปอีกทีหนึ่งคือไปเซฟเซิร์ฟเมื่อกี้นะครับแต่ที่ผมเขียนบอกเมื่อกี้ว่าถ้าเราอยู่พรีเมียมเนี่ยแล้วกดย้ายราคามันจะถูกกว่านะครึ่งหนึ่งเลยนะครับเพราะแล้วคือถ้าใครมีพรีเมียมก็ลงเซิร์ฟพรีเมียมไว้แต่ไม่แก้เห็นไหมว่าผมเนี่ยเหมือนจะไม่ลงเซิร์ฟพรีเมียมไว้ปะผมลืมปะใช่ไหม ดูดิ เห็นไหมโอ้โหหมดตูด กลับยังไงอ่ะแต่เมื่อกี้ผมทักไปขอแอดมินแล้วนะครับว่าเออขอหน่อยเพราะว่าแอดมินเขาน่าจะลืมน่าจะลืมบ้างว่าต้องมายิงบงยิงบอสอ่ะต้องให้ใช้กระสุนเยอะอ่ะแล้วเขาไม่ได้ให้แม็กกับยาผมมาเว้ยแต่ผมซื้อแม็กผิดอันหนึ่งก็จริงแต่แม็กที่ผมซื้อผิดอ่ะมันคือแม็กอันนี้เว้ยแม็กกีซีไม่มีผลอยู่แล้วเพราะว่าใช้ดอลลาร์นะครับเห็นไหมดอลลาร์นี่ใช้กับทุกอย่างเลยทั้งแม็กทั้งบังเกอร์ทั้งอะไรสารพัดอะยาใช้แค่ จี ซี นะครับทุกคนที่เหลือเป็นแบบว่าที่ผมบอกหมดเลยนะครับแล้วก็โอ้โหแม่งเอ้ยเดี๋ยวเอาเจ็ดห้าไปเล่นดีกว่าเอาชิวๆที่พวกมันยิงผมอ่าเอามายิงผมดีกว่าว่าเราคุ้มแล้วตอนนี้คือไม่ขาดทุนแล้วอ่ะคือกูได้ของพวกมึงแล้วอ่ะตอนนี้เข้าใจปะเข้าใจความหมายไหมกูอิ่มพวกมึงแล้วอ่ะมาขออนุญาตเลยเพราะปืนมันที่บอกว่ามันลองคิดดูแล้วแม่งแปดศูนย์มันถึกกว่าก็จริงแต่คือแม่งไม่ได้หนาขนาดนั้นนะคือโดนรุมยิงก็แตกอ่ะเอาเลยตรงคือแตกนะครับอันนี้ส่วนครับปืนเกี่ยววะปืนที่ขายได้ เฮ้ยมันมีปืนอันนี้ด้วยว่ะ อ่าปืนกลที่มันเล่นกันคือปืนกลไหนซิกเหรอมันเล่นซิกกันจริงเหรอถามจริงเล่นแค่ซิกเนี่ยนะ โอ้ซิกหกสิบสองเฮีย งั้นผมว่าผมเล่นซิกไงทุกคนโอเคเดี๋ยวขอเก็บของแล้วก็เดี๋ยวรอแอดมินเขา add ให้ผมนะครับสำหรับดอลลาร์แล้วผมจะย้ายเมืองไปเล่นต่ออีกสักรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าเออมันลำบากตรงนี้นะว่า แอดเขาลืมให้ของผมมาด้วยแล้วผมก็เฮ้ยเอ้ยได้อิ่มมาไงมันก็ก็ต้องเก็บนิดนึงอ่ะเอาความสะใจหน่อยเว้ยเพราะว่าเราได้ประสุมประมาณสองเกือบสามเซตอ่ะมันเป็นขาดเกินอ่ะได้หัวตัวปืนแบบ ไม่ครบเครื่องอ่ะแต่ก็นับหลายชิ้นก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับก็ <laughs> เอาคืนหน่อยแม่งของที่กูแตกไปด้วยประเด็นอ่ะนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวขออนุญาตรอแอดมิน add ของให้นะครับ โอเคครับทุกคนผมก็ลงกลับมาที่เซิร์ฟเดิมอีกรอบนึงนะครับแต่ผมไม่รู้ไงว่าเซิร์ฟเนี้ยมันเป็นเซิร์ฟกิจกรรมใช่ไหมครับเห็นไหมว่าเนี่ยเขาขึ้นหน้าตรงเนี้ยผมเห็นว่าผมลงไปหลายรอบเนี่ยเกิดแต่ล็อกกี้ผมก็นึกว่ามันจะเกิดให้ล็อกกี้นะครับเพราะว่าตอนแรกที่ผมสร้างตัวละครมาเนี่ยก็ยังไม่ลงเซิร์ฟไหนเลยมาเซิร์ฟนี้ปุ๊บเนี่ยมันมาเกิดล็อกกี้เลยผมเลยคิดว่าเซิร์ฟเนี้ยมันน่าจะเกิดแถวล็อกกี้แต่พอเราไปลงมาไปเก็บของเนี่ยมันมาเกิดให้ตรงนี้ว่ะมันรู้สึกว่าเป็นล็อกกี้ไหมมันก็ ไม่เชิงเพราะมันอยู่ขอบขอบ map แต่ก็ไม่ไกลมากนะครับทุกคนผมเลยไม่ได้ใช้ย้าย map เพราะอย่างที่บอกว่าเซิร์ฟเนี้ยดอลลาร์มันจะเป็นจริงนะครับเพราะงั้นแล้วคือก็คิดได้ดีแต่ถ้าใครอยากจะให้คุ้มๆอ่ะผมว่า ไม่รู้ว่ะผมไม่รู้ว่าคนเซิร์ฟเนี้ยเวลาเขาอิ่มกันอ่ะยิงคนเสร็จอ่ะเขาทำยังไงกับการย้าย map นะแบบว่าลงไปหาเซิร์ฟเพื่อย้าย map เอาหรือว่าใช้ดอลลาร์ไปเลยเพราะว่าถ้าใช้ดอลลาร์เนี่ยแป๊บเดียวนะแต่ถ้าไม่มีดอลลาร์เนี่ยโอ้โห เหนื่อยจัดๆเลยนะวิ่งแบบอิ่มแต่ละทีวิ่งเข้าโซนแล้วต้องไม่สุ่มอีกว่าเกิดตรงไหนเมื่อกี้ผมไปเกิด airport อะนะเหนื่อยเด้อ airport ต้องวิ่งมานี่อ่ะใกล้สุดอ่ะเนี่ยสองอันเนี้ยเนี่ยนะครับทุกคนโอเคมาปิดท้ายนะครับตอนนี้ไม่รู้ว่าจะอิ่มหรือเปล่าเดี๋ยวขออนุญาตวิ่งสักครู่นะฮะอันนี้ก็เตรียมของมาละยาน้ำวิ่งนะฮะ ก็คือตอนนี้น้ำวิ่งต้องใช้อันนี้เป็นปริยายเพราะว่าถ้าไม่ฟาร์มอ่ะแต่ถ้าฟาร์มหาน้ำวิ่งเหลือก็น่าจะไม่ยากนะครับทุกคนโอเควันนี้ขออนุญาตขึ้นไปเขาเดิมจุดเกิดเหตุนะฮะน่าจะมีคนแค้นกูอยู่แหละแต่สูญหายเอา มา อย่าข้างหน้ามีสองตัวแล้วพวกกันนะทุกคนทำไงดีวะ ว่าเอาตัวซ้ายหรือว่าไอ้ตัวขวาไม่ตัวซ้ายวะคนละพวกกันเหรอ มันดูไม่ค่อยทักทายกันเลย นะครับ เอาตัวซ้ายดีกว่าเพราะตัวซ้ายอยู่มุมสูงนะถ้าเอามันได้ก็รอดอ่ะ เก็บของยังตอมของที่ผมยิงไว้ตอนแรกอยู่เลยปะใช่ไหม ของที่ผมตอมไว้อยู่อะที่ผมยิงไว้เก็บไว้หมดอะนะครับ แต่แล้วเจอกูรูดก็ว่าซิกทำไมเป็นแรงจังผมคิดว่าเป็นปืนอื่นแค่เสียงซิกใช่ได้ซิกธรรมดาพอกดดู damage ปุ๊บไม่หกสิบสองอะ สัตว์หายเลยทีนี้มึง สองตัวไหนสัตว์ไม่รู้ดิ ไม่รู้พวกกันนะดิ ไม่รู้ว่ามีพวกน้อง โอเค แตกหมดโอ้โหซิกมันโกงจริง ไม่แปลกใจยิงกูแปดศูนย์เกือบแตกอ่ะชิบหายเอ้ย นี่มันของดี ดู damage อันนี้ดิห้าสิบก็ยังไม่เทียบเท่านะครับ กับอันนี้นะครับนี่แต่ที่บอกว่าผมไม่ชัวร์นะโอ้โหยาเยอะจัดทุกอย่างมันมีราคาที่ต้องจ่ายนะทุกคนของมันมีราคาเก็บไว้ให้ดีเจ็ดเจ็ด ไอ้ชิ้นที่คนของกูอีกเหรอเนี่ย สภาพมึงไม่น่าเป็นเซ็ตโหดนะเอาตรงอ่ะดูดิกราฟิตี้อ่ะ ทำยาตีกันตีกันอะไรวะ ตีกันตีไปกูยิง กูมาเพื่อยิง อันนี้หกสิบนี่เป็นปืนกลนี่หว่า แต่ซิกแรงกว่าอ๋อมันคือปืนกลไม่ใช่ snipe รุ่นขออภัยนะผมคิดว่าเป็น snipe นะ snipe มีแค่นี้ก็คือเซตโปรโมชั่นที่ผมบอกอ่ะมันไพเมาเนี่ย มันมีเป็นอ่านว่าไพเมาหรือพรามวะ ไพเมาถูกแล้วนะครับ ไอ้พวกนี้มันมี กล snipe ซองนะครับ มาขออนุญาตเลยปิดท้ายนะฮะ อิ่มมันคลิปไปได้อิ่มอิ่มไปได้ต้นคลิปมาจะแบบดูทรงไม่ค่อยดีพอเล่นไปเล่นมาเออแม่งโอเคละเริ่มเข้ามือแล้วนะเริ่มเข้ามือละ แต่ผมถือซิกไว้ดีกว่าเพราะว่า เรากะว่าเจอระยะใกล้ยังไงมันก็โกงกว่าปะล่ะซิกแม่งแรงจัดอะ แปดศูนย์ยังเกือบตายแล้วพวกนี้ไม่ไม่แปดศูนย์จะเอาที่อะไรมาเหลือ เละดิ รอโคยลาย เจอมันละ เม็ดเดียว อ๋อไซส์ที่มันเม็ดเดียว ถ้าเป็นเซตประมาณเมื่อกี้นะเม็ดเดียวตาย เจ็ดห้า หัวเจ็ดศูนย์ป่ะ เออ ถ้าหัวเจ็ดศูนย์เม็ดเดียวตายแต่เจ็ดห้าไม่รู้ว่าเม็ดเดียวตายป่ะนะครับ โอ้โห มันล่อซื้อกูนี่เองแม่งอยู่ขวามือนะทุกคนโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับคงขอจากวันนี้ถือว่าวันนี้ที่บรรยากาศถือว่าอิ่มนะเอาจริงคืออิ่มเยอะอยู่นะทุกคนโอเคสำหรับวันนี้คงขอจากไปแต่เพียงนี้นะครับทุกคน WarZ เซิร์ฟ MAXZ นะครับชื่อกลุ่ม Max แปดแปด ผมแปะไว้ใต้คลิปเข้ามาสนุกมามันมาฟาร์มมาได้ตอนนี้คือที่บอกว่าคนฟาร์มกันเยอะมากให้ดูนะว่าคนฟาร์มกันจริงคือบางคนไม่เข้ากิจกรรมก็มีเห็นไหมฟาร์มโคโลเนี่ยเออฟาร์มเห็นไหมเนี่ยทุกคนประมาณนี้นะครับทุกคนเซิร์ฟใหม่นะน่าสนใจมากสนุกสนุกนะฮะก็ไม่ถึงเกินไปของฟาร์มสู้ของเติมได้ร้อยเปอร์เซ็นต์มึงเชื่อกูเถอะกูโดนมาแล้วนะฮะโอเคขอบคุณทุกคนที่ดูการจนจบนะครับเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ